ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Ladda pa tour จะพามาชม อ่า Kiwi นะคะ ใน Kiwi ก็จะเป็น Vitus Apotek เป็นร้านขายยานะคะ ซึ่งแฟนซื้อยาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชมใน Kiwi กันค่ะว่ามีของอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ร้าน Kiwi Norway เข้ามาก็จะขายนี่ดอกไม้นะคะ ประเภทดอกไม้ อย่างอันนี้ ร้อยสี่สิบเก้า โครนก็คูณ สามจุดสาม ไปค่ะ ตอนนี้เงินขึ้นมานิดหน่อย เก้าสิบเก้า ก็คือ ร้อย คูณกับ สาม ก็คือ สามร้อย นะคะ หนึ่ง หนึ่งอันนี้คือ สามร้อย ค่ะ ดอกไม้นี่หนึ่ง สามร้อย นี่ อันนี้ก็ เก้าสิบเก้า เหมือนกัน เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย คูณ สาม ก็ สามร้อย กว่าค่ะ ดอก อ่า กล้วยไม้ไทย ก็มีดอกไม้ มีดอกไม้นะคะ ดอกไม้อันนี้ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ ดอกนี้สวยค่ะ ดอกนี้สวย เจ็ดสิบเก้า นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นดอกไม้จะมาเยอะค่ะ ดอกไม้ตอนนี้มาเยอะนะคะ นี่ก็เป็น kasse สำหรับจ่ายตังค่ะ สำหรับจ่ายตังนะคะ นี่ต่อไปก็เป็นพวกแผนกนี่ นี่เป็นดินปลูกค่ะ ดินปลูกต้นไม้ แล้วก็ถุงมืออุปกรณ์ที่พวกสำหรับ summer ก็จะปิ้งย่างกัน ก็จะมีที่คีบ มีนี่ แล้วก็นี่เป็นถ่านนะคะ นี่ถ่านค่ะ ถ่านสำหรับบาร์บีคิว charcoal ก็คือถ่าน สองจุดห้า สองกิโลครึ่ง ห้าสิบเก้าโครนค่ะ นี่เป็นหยอดใส่ก่อนที่จะจุดถ่าน ทันทันเดสเกหยอดใส่ก่อนที่จะจุดถ่าน อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เยอะแยะเลยค่ะ มาเยอะแยะเลยนะคะ นี่ก็เป็นพวกผลไม้ค่ะ ผลไม้ก็นี่มีสิบสอง ห้าสิบสี่ อันนี้ jordbær ก็คือสตรอเบอรี่ สตรอสตรอเบอรี่นี่เขาขายห้าสิบสี่นะคะ ห้าสิบสี่โครน อันนี้ก็ bringebær ที่เคยไปถ่ายให้ดูที่ฟาร์มแอนนะคะ นี่แหละค่ะ ลูกใหญ่ๆเหมือนฟาร์มแอนเลย นี่เขาจะเก็บ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆที่เหมือนที่ฟาร์มแอน เพราะเขาปลูกขาย อันนี้มาจากสวนปลูกจากฟาร์มนะคะ jordbær bringebær จะอยู่ที่สี่สิบเก้าโครนค่ะ สี่สิบเก้าก็คือห้าสิบห้าสามสิบห้า ร้อยหกสิบกว่าค่ะ ร้อยหกสิบกว่าบาทไทยนะคะ นี่ก็กล้วยค่ะ กล้วย กล้วยน้ำ กล้วย กล้วยหอม banan banan กล้วยหอมก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสามโครน สอง สามเป็นหก หกสิบกว่าค่ะ ก็พอกินได้อยู่นะคะ แล้วก็จะมานี่เป็นอันนี้สามสิบเก้า drue ก็คือองุ่นค่ะ องุ่นนี่สามสิบเก้า สี่สิบโครน สี่สามสิบสอง ร้อยกว่า นี่เหมือนกันองุ่นเขียวองุ่นแดง ก็มาแอปเปิลค่ะ แอปเปิลเขียว แอปเปิลเหลือง แอปเปิลชมพู ชมพู แอปเปิลอยู่ที่สี่สิบโครนค่ะ ต่อกิโลนะคะ ต่อกิโลค่ะ อันนี้ก็จะเป็น โมเดลเลอร์ โมเดลเลอร์ค่ะ ก็คือนี่ อันนี้ขายอยู่ที่โลละร้อย ร้อยก็คูณก็สามร้อยกว่าค่ะ สามร้อยกว่า นี่แอปเปิลแอปเปิลส้ม ส้ม มะม่วงลูกใหญ่ค่ะ มะม่วงมาจากประเทศไหนไม่รู้นะ ลูกใหญ่มาก ไม่อร่อยค่ะ แต่ว่าพอกินได้อยู่ มะม่วงนะคะ อันนี้ก็คือ กีวีกูลนี่กีวีค่ะ กีวี กีวี กีวีอยู่ที่เก้าอยู่ที่โลละสิบ แล้วก็มานี่สับปะรดอนานัส สับปะรดอ่าโลละเก้าโลละสิบโคน นะคะ เขาก็ชั่งกิโลเหมือนกันค่ะ นี่ก็แผนกนี่แผนกผัก นี่แผนกผักผักผัก มีผักเยอะแยะเลยนะคะ มีผัก ผัก มีผัก มีผักเยอะแยะเยอะแยะเลยค่ะผัก บรอกโคลีเอย แล้วก็เห็ดที่เขาหั่นแล้ว อ่านี่มานี่ก็แครอท แครอท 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 ผัก บรอกโคลี อันนี้ที่ไปใส่แล้วหอมๆนะคะ อันนี้ เหมือนกับหัวซาลารีอะไรประมาณนั้นแหละ นี่มันฝรั่ง มันฝรั่ง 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 มันฝรั่งมา นี่ก็มาอีกเยอะ มันฝรั่งมีหลายประเภทกับมันฝรั่ง มันฝรั่ง มันฝรั่ง มันฝรั่งโลละสามสิบเก้าโครนนะคะ โลละสี่สิบโครนเนี่ย มันฝรั่งหัวใหญ่ อันนี้ซาลารีหอมๆค่ะ แล้วก็มานี่พวกผักที่เขาทำสำเร็จที่ซื้อได้เลย สิบเก้าเก้าสิบ มีหลายอย่างหลายราคาค่ะ อันนี้แช่แข็งไว้ นี่โบเดเลส โมเดเลสที่ โมเดเลสที่เคยถ่ายให้ดูมาก่อนแล้ว แตงโม แล้วก็น้ำส้ม น้ำส้ม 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 มาเยอะค่ะ ส้ม น้ำพวกนี้เป็นแผนกน้ำมา นี่ขนมปังค่ะ ขนมปังจะเยอะมาก ขนมปัง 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 ขนมปังมาเยอะมากเลยนะคะ มีหลายหลากหลายขนมปัง นี่ลูกค้าก็ซื้ออยู่ นี่ขนมปังเยอะแยะเลยค่ะ ขนมปังทั้งนั้น นี่ก็โอ้โหเห็นไหมคะ ร้านใหญ่มากอะค่ะ ร้านใหญ่มาก นี่แผนกของแช่แข็งก็จะมีนี่ นี่จิ้มจิ้มสำหรับพวกปิ้งย่างในซัมเมอร์ก็จะมาเยอะค่ะตอนนี้ โลละสี่สิบเก้านี่ราคาอยู่ตรงนี้ ราคาอยู่นี่นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ นี่แบบของปิ้งย่างในซัมเมอร์เขาค่ะ ซัมเมอร์จะมีเยอะ แผนกค่ะ พวกฮอทดอก เยอะแยะเลยค่ะ นี่ตอนนี้พิมพ์ลดแฮมเบอร์เกอร์ลดราคา แฮมเบอร์เกอร์ลดราคา billig billig แปลว่าถูกค่ะ นี่ค่ะ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ เยอะแยะเลยค่ะค่ะแผนกแฮมเบอร์เกอร์นี่ก็อยู่ตรงนี้ เอ่อ เยอะค่ะ ถ่ายไม่หมดอ่ะเยอะแยะเหมือนกันเลย นี่นี่ของร้านนอร์เวย์เขานะคะไอ้นี่อร่อยค่ะเนี่ยลูกเนี่ยกรอบๆแต่นี่ก็แผนกนี่เยอะแยะเลย โฟคอส อาหารเช้าโฟคอสสำหรับทำอาหารเช้านี่กินกับอาหารเช้า กรอบๆกรอบๆไปนะคะ นี่ค่ะมาเยอะมาเยอะ เยอะค่ะหลายอย่าง แต่ถ่ายไม่ทั่วค่ะเยอะมากเลยเอาพอคร่าวๆแล้วกันนะคะมันเยอะอ่ะไปนู่นไปไกลๆไปทางโน้น ของเยอะมาก คนรอบ่นแล้วค่ะต้องไปแล้วค่ะ นี่ก็แผนกของใช้ กระดาษทิชชู่ต่างๆนานาบูติกใหญ่มากค่ะ อยู่ในใจกลางเมืองใกล้ downtown ก็ ของก็เยอะมาก นี่ค่ะ ของเยอะมากอันนี้เป็น เป็นเอ่อข้าวโพดกระป๋อง ของเยอะมากเดี๋ยวไปไกลๆไวๆเลยนะคะเพราะว่าของเยอะ ปิดไม่ได้อีกเป็นอะไรคะเนี่ยเดี๋ยวเดินไวเลยนะคะ นี่ก็แผนกเครื่องดื่มนะคะจะเป็น เป็นเบียร์นี่เบียร์มีเทสเทสเบิร์กนี่แผนกเบียร์นะคะแล้วก็ใส่เดนเบียร์มีหลายยี่ห้อค่ะแล้วก็มานี่ เอเนจีนี่มานี่มานี่เบียร์เบอร์ แอส กระป๋องละสามสิบแปดโครนค่ะสามสิบเก้าโครนค่ะแอสแอส แล้วก็นี่ นี่เอียนี่อันนี้มาใหม่สามสิบเอ็ดโครน เบียร์มาใหม่ยี่ห้อนี้ นะคะมีหลายนะคะมีคันสเบิร์กด้วยนะคะคันเบิร์กสามสิบหก คันสเบิร์กสามสิบหก นี่ค่ะ มานี่แล้วก็มานี่นี่เทสเบิร์กเทสเบิร์กนี่เบียร์มาจากเมืองเทสเบิร์กก็จะ มานี่นะมานี่พินเซนพินส์นะ พินส์นะนี่ค่ะเบียร์ แผนกเบียร์เบียร์เบียร์ค่ะ เบียร์เยอะมากเบียร์เยอะมากเบียร์เยอะมาก มีหลายยี่ห้อหลากหลายมากเลยค่ะเบียร์ เบียร์ค่ะ นี่ลิงเนสลิงเนสที่หลังไหนกินประจำอยู่ก็คือลิงเนสตัวนี้ ลิงเนสนะคะเวตเตอร์อีออสโล นี่ค่ะ นี่ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เอส ลุนตะเงินนี่ก็เบียร์นะคะ เบียร์ฟี่ฟี่เดลุนฟี่เดลุน มีหลายยี่ห้อมากเลยค่ะ เบียร์ ฟี่เดลุนฟี่เดลุน แล้วก็เอสค่ะ นี่เอส เอส <laughs> เอามาแล้ว มาคนซื้อเบียร์มาแล้วค่ะ บาบีดูฮะลิงเน็ตนี่ค่ะ คนซื้อเบียร์อยู่นี่ <laughs> เอาแล้วลิงเน็ตหลังไหนเอาลิงเน็ตละดูโมฮาอันเลอบ้างสิลุ่นตะเงินน่ะลุ่นอะไรนะฝีเดลุนน่ะหลังไหน
Mm.
อะฝีเดลุน
En tredjedel.
เออนี่อะไรนี่มาเฮตเตอร์ฝีเดลุนเออ ฝีเดลุนค่ะนี่ยี่ห้อใหม่ เบียร์เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีเบียร์แบบไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ นี่ light เอส light แปล light แปลว่าไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ บางคนอยากดื่มเบียร์กับเขาแล้วก็ แต่ว่าก็แบบไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ก็ได้อยู่ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เบียร์เอาไปทางโน้น ไปทางโน้นแล้วเด้อมานี่นี่ยี่ประเภทน้ำประเภทฟารีดจากเมือง ลาลวิก ขนมนี่ถั่ว ถั่วค่ะ เยอะแยะมากมายนี่โคล่า โคล่าโคล่าโคล่า เยอะค่ะ แล้วก็นี่ก็อะไรนี่เอส อีกเบียร์อีกค่ะ เบียร์มีหลายจุดมากเบียร์ เบียร์เบียร์เบียร์ แล้วก็มานี่นี่พวกช็อกโกแลตอะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตเยอะแยะมากมายเลย ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเยอะแยะเลยค่ะ ช็อกโกแลตเยอะแยะเลย แล้วนี่ก็ช็อกโกแลตอีก ช็อกโกแลตช็อกโกแลต ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเยอะแยะนะคะช็อกโกแลตอยู่ที่สามสิบเก้าสี่สิบคนนะคะ สี่สิบคนประมาณนี้ นี่ค่ะ ช็อกโกแลต หลังนาย หลังนาย Pose ฮะ
Og jeg har pose, ja.
Vi har pose Du betalt แล้วเนาะ
Vi har, vi hadde visst poser.
Vi har pose อ่ะ เดี๋ยว จ่ายตังค์แล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บของใส่นี่เราต้องใส่เองเอาดู betalt pose ออกโอเคค่ะ นี่ค่ะ จ่ายตังค์แล้วนะคะ เท่าไหร่หลังนะ เงินทอนจะลงมาตรงนี้ มามาเลยค่ะ โอเค มา นี่ค่ะ ใบเสร็จซื้อของไปเท่าไหร่นี่ สี่หกหก รวมทั้งไอ้นั่นด้วยนะคะ Vi har priser også. โอเค โอเค โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะสำหรับ บูติก KIWI ก็ขอบคุณ Tusen takk นะ Ha det ha det Tusen takk นี่ก็คนอนุญาตให้ถ่ายค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ Ladda pa tour ค่ะ bye bye ค่ะ